ผมสามพยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
มีพี่พิรพัฒน์มีพี่นพเก้าเล่นชวนเชิงอะไรให้ครับ
ก็คือพวกในค่ายที่ช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม 18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ55 56ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้ทุกอย่างครับ
ครบเครื่องเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ
เพชรแสง
เพชรฉายแสงเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ก็เขาสูงเขา มวยเข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องรอดูบนเวที
ก็ไปตามสไตล์แล้วดูอาวุธเขาด้วยใช่ไหม
ครับผม
ยังก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ก็ ต่อยหนองหานเล็กวันที่7นะครับ
อ๋อต่อยที่ภูเก็ต
ต่อยวันที่7ต่อยกับหนองหานเล็กต่อยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อที่เพิ่งผ่านมานี่ใช่ไหมอ๋อเปิดโควิดนี่เราต่อยแล้วไฟต์หนึ่ง
ครับผม ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนหนองหานเล็กแล้วก็มาไฟต์นี้ไฟต์ที่สองเลย
ครับ
ใช่ป่ะวันนั้นต่อย100อะไร
114นี่แหละ
วันนี้ต่อย100อ๋อเวทเดิม
แต่เดิมครับ
อย่างวันนี้คิดว่าน้ำหนักเรามาเป็นไง
สบายครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินมาขาด
ก็น่าจะขาดนิดหน่อยครับ
ออกมาขาดนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะคือร่างกายตัวนี้เป็นไงบ้าง
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วเนาะเพราะขยับมาไฟต์แล้วสบายสบายแล้ว เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ก็ 80-90ไปนี่แหละครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ครับผมฝากพี่น้องชาวอุบลครับทั่วประเทศผมเต็มที่แน่นอนครับเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
ไฟต์นี้ ไงก็เต็มที่ทุกไฟต์เนาะ
ครับผม
ครับผมมาน้องชาย